หนูชื่อมะขิ่น ชอบกินมะขาม
เราชื่อณเดชน์ แต่ไม่ใช่แฟนยาย่านะ
ความฝันของหนูมี ยี่สิบแปด อัน
เราเพิ่งจบปริญญาโทวิศวะ ว่าจะเรียนต่อปริญญาเอก
อะไร อยากอ่านอันนี้ได้ ละแท้ ต้องไม่ต ต ตอแหล หนูอยากรู้ภาษาไทย อยากเข้าใจคนไทย
อยากมีชื่อพม่า ชื่ออะไรดี
พี่กะพี่กะ พี่คะ ตอแหลแปลว่าอะไรคะ
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์นอเดนอเดนอเดอืม ได้
กรมกกกรมกรมกรมธรรม์
อยากมีลูกให้ชื่อ ตานดา
ชื่อตาดา แปลว่าปะการัง
เราจะเป็นปลา ไปว่ายใกล้ๆเธอ
อยากให้ต้นกระเจี๊ยบของแม่โตเร็วๆ ฝากแสงแดดไปช่วยด้วยนะ อยากเก็บเงินเยอะๆไปสร้างวัด แล้วก็ ไปวัดทำบุญก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำผม
ไปวัดทำบุญก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำผม
မင်းလေးမစားခြင်းဘူး
คุ้มครองถึงเดือน
ရေ လေးမချိုးခြင်းဘူ
พฤ
พฤศจิกายน
း
พฤศจิอะไรนะคะ
တင်းကိုပဲကယူဆိုင်ပေးခြင်းနဲ့
หนูเพิ่งอกหัก เจอแต่คนหลอกลวง เมื่อไหร่จะเจอคนจริงใจสักทีนะ สสวัสดีค่ะ
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
တို့တင်ကိုပဲကယူဆိုင်ပေးခြင်းနဲ့တို့တင်ကိုပဲကယူဆိုင်ပေးခြင်းနဲ့တို့တင်ကိုပဲကယူဆိုင်ပေးခြင်းနဲ့
ชาติที่แล้วเราเป็นคนงานก่อสร้างวัดในพม่า
แต่ทำไม ตอนนี้อยากกินหมูปิ้งอะ กำลังสร้างบ้านอยู่ที่ตองจีใช่ปะ
เฮ้ยรู้ได้ยังไง
เอออีกแล้วอ่ะ
อาคุมาลาดาลา เราพูดภาษาพม่าได้ตั้งแต่เด็กๆแม่ยังงงเลย
พี่มิวกี้ พี่มิวกี้ หนูอยากเจอคนที่จริงใจ คนที่จริงใจ คนที่จริงใจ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  จริงใจจริงใจ
เวลาเจ็บป่วย ทำไงเนี่ย
ไม่สบายเหรอ
โอ้ยแขนหนู
ประกันสุขภาพทำเองไม่ยาก สแกนเช็คชื่อเลยเพื่อความแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
နာမည်တက်လာလား
တက်လာတယ်တက်လာတယ်တက်လာတယ်အရန်တော်တယ်ဝတ်သားကင်စားမယ်ဝတ်သားကင်စားမယ်ဝတ်သားကင်စားမယ်
เมื่อไหร่จะเจอคนจริงใจสักทีนะ
တင်းကိုပဲကယူဆိုင်ပေးခြင်းတယ်
เอ๊ะ พี่พี่หน้าคุ้นๆนะคะ
เออเนอะ
พี่ไปกัดกับม้ามาเหรอคะ อยาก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 เล่น เสื้อผ้า บายนะหมอ วันที่สิบห้า พฤ อ่าคราวนี้แหละ พี่คะ คาคานี้อ่านว่าอะไรคะ พพ
ดูดูดูไหม พฤศ จิกายน
พฤศจิ กายน อายันตะเด ซื้อลูกหนูเองแต่ยังหาพ่อไม่ได้ พี่บิวกิ้งพี่บิวกิ้งกินมะขามกัน พี่บิวกิ้
ง หาพ่อไม่ได้เลยอ่ะ พี่กินมะขามไหมคะ นาบาวใจ ดูด้วย ส่งตัวยาบาออกมาละ
มินจิเดเนยาดี อายาลาบี ก็อยู่สายเปมาบา
เขียนมาเขียนได้นะ อาโกโก คี โนเซแคบาเด
มากิน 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 มากิน
เลือดในตัวเราคงเป็นไทยพม่าผสมกัน
มาคิน มาคิน
มากิน
มาคิน มาคิน
พี่อามาโลปะ
มาคิน
เออทำไมคราวนี้ยากจัง
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
Labor Insure ประกันแรงงานต่างด้าวเราอยากดูแลเธอ
ซีนห้าเทคหนึ่ง
สดชื่นมากเลยพร้อมถ่ายแล้ว สดชื่น
บ่ายสามจุดแปด เป็นคนพม่าค่ะเข้ามาทำงานที่ไทย แอบชอบ ผู้ชายคนนึงแต่ว่าเขามีแฟนแล้ว
Action
ดูติงดูเบกยูใส่ปีเจ
อกหักอีกแล้วเจอแต่คนหลอกลวง เจ็บไหมคะ อกหักเจ็บกว่า
เมื่อไหร่จะเจอครูซิงซอยสักทีนึง
อาเดียเลือกเอาจะ save เมาหรือ save น้อง
เราอยากดูแลเธอ
ทานข้าวกันไหมคะ
หมูปิ้งก็น่ากิน
แบ่งน้องคำนึงได้เหรอ เขาไม่ให้หนูกินอ่ะพี่ไม่กิน
ไม่อยากจะอาบน้ำเลย
นอเดอืม
ไม่อยากจะอาบน้ำ
ว่าไงนอนเด
เลย
พี่กินมะขามไหมคะ พี่กินมะขามไหมคะ
Do think go back you say be the name Do think go back you say be the name Do think go back you say be the name
ตอนนี้อยากจะ
เขินแล้วแซว
แล้วหนูก็หอมแทน มาทำแทน
จะไปดราม่าในภาษาพม่ากัน Let's go
ตอนนั้นซ่อนบทไว้ กล้องครับ คนนอนก็สบายเลยไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ เนาะ
เอาสั่งขี้มูกเลย
โดเลมีฟาซอลลาทีโด
โด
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 พี่คะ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 ปิดกล้องแล้วค่ะ
อยากดูแลเธอ